ประวัติความเป็นมาของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านโคกรัง เกษตรกรบ้านโคกรังส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย หลังจากการว่างเว้นจากการทำไร่ทำนา จะปลูกหม่อนเลี้ยงไหม เพื่อไว้ใช้เป็นเครื่องนุ่งห่มในครัวเรือน และเป็นการสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัว กรมหม่อนไหมได้มาส่งเสริมสนับสนุนโรงเลี้ยงไหมให้แก่เกษตรกร ต่อมาในปีพ.ศ. 2524 นางถนอมโพธิจักรและสมาชิกแรกเริ่ม 20 คน ได้จดทะเบียนจัดตั้งกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านโคกรังขึ้นเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม พ.ศ. 2524 กับกรมส่งเสริมการเกษตร และได้ดำเนินกิจกรรมทอผ้าไหม ผ้าฝ้าย ผ้าขาวม้า ทอเสื่อกก ซึ่งเป็นการสืบทอดภูมิปัญญาจากบรรพบุรุษ และมีการพัฒนาลายผ้าอย่างต่อเนื่อง ในปีพ.ศ. 2538 กลุ่มได้มีการประดิษฐ์ดอกกระเจียวที่ทำจากผ้าต่วน ผ้าไหม เพื่อเป็นของฝากของที่ระลึกในเทศกาลท่องเที่ยวทุ่งกระเจียวบาน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว ซึ่งต่อมาได้พัฒนาสินค้าดอกกระเจียวจากผ้ามาเป็นดอกกระเจียวจากแป้งข้าวเหนียว ปัจจุบันกลุ่มมีสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็น 30 คน โดยมีนางแจ่มจันทร์ผ่องแผ้วเป็นประธานกลุ่ม มีคณะกรรมการบริหารจัดการกลุ่ม 7 คน ที่ทำการกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านโคกรัง ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 394 หมู่ที่ 5 บ้านโคกรัง ตำบลห้วยยายจิ๋ว อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ กิจกรรมหลักของกลุ่ม ทางกลุ่มมีแนวคิดด้านการดำเนินกิจกรรม เรื่องเงินทุนในการดำเนินกิจกรรมของสมาชิกเป็นหลัก จึงมีการส่งเสริมการออมทรัพย์ ควบคู่กับการดำเนินกิจกรรมกลุ่ม เพื่อให้สมาชิกทุกคนสามารถระดมทุนเพื่อต่อยอดกิจกรรม กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านโคกรัง มีกิจกรรมย่อยดังต่อไปนี้ 1. กิจกรรมทอผ้าและผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผ้าทอ เนื่องจากกลุ่มประสบปัญหาการจำหน่ายผ้าขาวม้าของกลุ่ม ต้นทุนสูงกว่าผ้าขาวม้าจากโรงงานทอผ้า และรูปแบบยังไม่ทันสมัย ตลาดการจำหน่ายก็แคบลง ทางกลุ่มจึงประชุมปรึกษาหารือ เพื่อแก้ไขปัญหา ด้วยการนำผ้าขาวม้ามาตัดเย็บเป็นกระเป๋า และพัฒนามาเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆ เช่น กระเป๋ารูปแบบอื่นๆ ย่าม กระเป๋าเป้ เสื้อ กางเกง กิ๊บติดผม พวงกุญแจ 2. กิจกรรมดอกกระเจียวประดิษฐ์ เดิมประดิษฐ์จากผ้าต่วน ผ้าไหม และดัดแปลงมาเป็นดอกกระเจียวจากแป้งข้าวเหนียว มีทั้งที่เป็นดอกกระเจียวดอกเดี่ยว ดอกกระเจียวที่จัดใส่แจกัน ดอกกระเจียวติดปากกา ดอกกระเจียวติดดินสอ พวงกุญแจ และต่างหู 3. กิจกรรมถักเปจากเศษผ้า 4. กิจกรรมปลูกกาแฟอาราบิก้าและกาแฟแปรรูป โดยการนำต้นกาแฟให้สมาชิกปลูก และนำมาแปรรูปเป็นกาแฟคั่วบด โดยสมาชิกได้ทำการคั่วเอง ในรูปแบบบรรจุซองพร้อมชง 6. กิจกรรมน้ำยาล้างจานอเนกประสงค์ ซึ่งได้รับงบประมาณสนับสนุนในปีพ.ศ. 2561 จากโครงการเสริมสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรรายย่อย กรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ งบประมาณจำนวน 100,000 บาท 7. กิจกรรมประดิษฐ์ดอกไม้จันทน์ ซึ่งได้รับการสนับสนุนการอบรม จากสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดชัยภูมิ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ด้านความสามารถในการบริหารและการจัดการสถาบัน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านโคกรัง มีโครงสร้างบทบาทหน้าที่ มีกฎระเบียบที่ชัดเจน และสมาชิกสามารถปฏิบัติได้ มีแผนพัฒนากลุ่ม มีการบูรณาการ การทำงานเชื่อมโยงการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐ และเอกชน ทางกลุ่มมีการสร้างความมั่นคงด้านอาหารในครัวเรือนและชุมชน โดยสมาชิกปลูกผักปลอดสารพิษ ไว้สำหรับบริโภคในครัวเรือน และจำหน่ายในตลาดของหมู่บ้าน นอกจากนี้บางคนยังเลี้ยงหมู เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา เพื่อเป็นแหล่งอาหารของชุมชน บทบาทและการมีส่วนร่วมของสมาชิกต่อสถาบัน 1. สมาชิกมีส่วนร่วมในการประชุมกลุ่ม เช่น คัดเลือกคณะกรรมการกลุ่ม ร่วมกันวางแผนเพื่อพัฒนากลุ่ม ร่วมรับรู้ปัญหา และกำหนดวิสัยทัศน์ในการแก้ไขปัญหา 2. สมาชิกมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมของกลุ่ม โดยสมาชิกเข้าใจบทบาทและหน้าที่ของตนเอง ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมต่างๆของกลุ่ม 3. สมาชิกมีการพัฒนาตนเอง ใฝ่หาความรู้อยู่เสมอ จากการอบรมและศึกษาดูงานจากสถานที่ต่างๆ ความมั่นคงและฐานะทางเศรษฐกิจของสถาบัน กลุ่มมีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ในการดำเนินกิจกรรม มีความสามารถในการจัดหาเงินทุน เครื่องมือ วัสดุอุปกรณ์ เพื่อใช้ในการบริหารกลุ่ม มีการออมทรัพย์ โดยให้สมาชิกกู้ยืม เพื่อประกอบอาชีพ ดอกเบี้ยร้อยละ1 บาทต่อเดือน การจัดสรรผลประโยชน์แก่สมาชิก โดยจัดสรรผลประโยชน์ดังนี้ ค่าตอบแทนเป็นค่าแรง ตามจำนวนงาน รายวัน วันละ 250 บาทต่อวัน ปันผลให้สมาชิก 50% แบ่งเข้ากลุ่ม ค่าอุปกรณ์ 10% ทุนสำรอง 20% ค่าตอบแทนคณะกรรมการ 15% ช่วยสาธารณประโยชน์ 5% การตลาด แหล่งจำหน่ายสินค้าทั้งตลาดในชุมชน เช่น ตลาดนัดในหมู่บ้าน ตลาดนอกชุมชน ซึ่งกลุ่มสามารถผลิตสินค้าได้ตามความต้องการของลูกค้า ส่งขายไปต่างจังหวัด โดยการออกบูธตามงานต่างๆ ที่จัดโดยหน่วยงานของภาครัฐและเอกชน เช่น ห้างสรรพสินค้าโรบินสัน ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซี หน้าที่ว่าการอำเภอเทพสถิต ตลาดเกษตรกรสำนักงานเกษตรจังหวัด มีการจำหน่ายออนไลน์ผ่านเฟซบุ๊กและไลน์ ด้านสาธารณประโยชน์ การอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ขั้นตอนกระบวนการผลิต มีการจัดการที่อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เช่น การนำเศษผ้าที่เหลือจากการตัดเย็บ มาทำเป็นต่างหู พวงกุญแจ การนำวัสดุเหลือใช้ในครัวเรือน มาทำน้ำหมักชีวภาพ และปุ๋ยหมัก สมาชิกกลุ่มสามารถเป็นวิทยากรให้ความรู้ในกิจกรรมต่างๆของกลุ่มได้ เช่น กิจกรรมแปรรูปผ้า กิจกรรมประดิษฐ์ดอกกระเจียว โดยมีที่ทำการกลุ่มสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่เยาวชน และประชาชนที่สนใจ สมาชิกร่วมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ กิจกรรมจิตอาสา พัฒนาหมู่บ้าน กิจกรรมร่วมปลูกต้นไม้ในวันสำคัญ การทำฝายชะลอน้ำ สมาชิกร่วมจัดงานเนื่องในโอกาสวันสำคัญ กิจกรรมทำอาหารในงานบุญเทศกาลต่างๆ กิจกรรมวันสงกรานต์ วันลอยกระทง กิจกรรมทำอาหารเพื่อมอบให้แก่ประชาชนที่มาติดต่องานณที่ว่าการอำเภอเทพสถิต ในกิจกรรมตู้ปันสุข ในช่วงสถานการณ์โควิด-19 ระบาดในปีพ.ศ. 2564 จากความเข้มแข็งของคณะกรรมการ และสมาชิกกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านโคกรัง ความสามัคคี และการเสียสละในการทำงานร่วมกัน โดยอาศัยความไว้วางใจซึ่งกันและกัน การพัฒนาผลิตภัณฑ์ และการรักษามาตรฐานของสินค้า ซึ่งสามารถทำให้สมาชิกของกลุ่ม สร้างรายได้ ลดรายจ่ายในครัวเรือน ทำให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพในชุมชน ทำให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็ง มีความสุข สามารถพึ่งพาตนเองได้ และดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างยั่งยืน